สวัสดีครับผม ซี เอ็ม Chaiya นะครับ วันนี้พามาชมที่นะครับ หนึ่งไร่สองงาน สามสิบแปด ตารางวานะครับ ต้องการขายอยู่ที่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ ราคาต่อรองเจ้าของได้ด้วยตรง ราคานี้ถือว่าราคาไม่แพงนะครับผม พื้นที่สี่เหลี่ยมสวยนะครับ มีไฟฟ้าน้ำพร้อมติดถนนสาธารณะเรียบร้อยนะครับ ที่ตั้งตำบลห้วยทรายอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหลังที่นะครับ ก็พื้นที่ตรงนี้ห่างทางหลวง สามศูนย์ศูนย์เก้า แม่ริมสลวงเพียงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ ก็ที่ก็มาถึงขอบที่ตรงนี้นะครับผม ก็ด้านข้างบนก็จะเป็นแนวรั้วสีขาวๆนะครับ เป็นรั้วปูนนะครับ พื้นที่ตรงนี้ห่างตัวเมืองเชียงใหม่ ยี่สิบสี่ กิโลเมตร ห่างทางหลวง หนึ่งศูนย์เจ็ด เชียงใหม่ฝาง ก็ สี่ กิโลเมตร และตลาดสด อ่า ตลาดสดใหญ่เลยนะครับผม ก็ สี่ กิโลเมตรนะครับ ด้านหน้าก็คือที่รถจอดนะครับ ด้านข้างก็แนวดินนะครับที่ขุดไป ข้อเสียก็คือตรงนี้เขาขุดหน้าดินไปขายสักหลายสิบปีแล้วมั้งครับ โดยประมาณเนาะแต่ว่าพื้นที่ข้อดีก็คือดินตรงนี้แน่นมากแล้วก็ราบเท่าเท่ากับถนนนะครับ ก็ไม่ชันนะครับตรงนี้ ก็ราคาก็เลยราคาไม่แพงนะครับ ตำบลห้วยทราย อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ก็พื้นที่ตรงนี้ก็จะห่างโรงเรียนเปรมนานาชาติ อำเภอแม่ริมก็สอง สองกิโลครึ่งนะครับ เดี๋ยวตรงนี้จะเป็นผังที่ดินแล้วก็เดี๋ยวมีภาพมุมสูงให้ชมนะครับก็พื้นที่ตรงนี้ครับเป็นพื้นที่ของที่จะขายนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมสวยนะครับ มีวิวภูเขานะครับผมบรรยากาศดีมากก็ใกล้แหล่งชุมชนนะครับ ไม่เปลี่ยวนะครับที่ตรงนี้นะครับ ก็เดินทางเข้าออกตัวเมืองเชียงใหม่สะดวกสบายนะครับตรงนี้ ก็ใกล้แหล่งที่ท่องเที่ยวร้านกาแฟกาแฟอะไรก็มีนะครับ แถวนี้ร้านอาหารก็มีนะครับ ก็พื้นที่ตรงด้านหน้าที่ท่านเห็นเลยนะครับ ก็ด้านหน้าก็มีแหล่งชุมชนแล้วก็เป็นทางหลวงนะครับ เดี๋ยวรายละเอียดเพิ่มเติมโทรสอบถามที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด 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 ศูนย์ ห้า สาม เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ ซี เอ็ม แล้วก็สอง สี่ตัวละ ซี เอ็ม นะครับ ฝากติดตามช่องผู้ชายออนทัวร์ที่ดินเชียงใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ